กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ภายในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายอาเต้พี่น้อง ซึ่งที่ว่าก็เซาเป็นหวัดเป็นไอแหน่พี่น้อง ก็มาหาหลานได้เลยพี่น้องบัดนี้ โต หำเซาแล้วไข้นะลูก
สบายดีพี่น้อง
เลย บักหำได้ซะ บักหำได้ซะ ลุงฮ้อน บักหำเอ้ย บักหำ บักหำสบายดีป่ะลุงได้ไหมลูก อาเต้เอ้ย ไผสิเก่งกับไอ้แว็กเด้เนาะ ไอ้แว็กพาเฮ็ดแล้วนะ
เหื่อแตก
เออ เหื่อแตก
ใจปะดู
ได้ไหนแว็กพาน้องสบายดีปะลุง
เออ เดี๋ยวลุง เออ เอางามๆ พาเสกงามๆ เอางามๆ ดูค่ะ
สบายดีปะลุง งามๆ พาเต้
ท้องหำเป็นหยัง ฮะ บักหำกินข้าวหลาย
สบายดี
โตไปไสบ่ละบาดนี่ฮะ อาเต้น้องแว็กไปไสวะ ไผน้ออยู่ในแก๊สนี่น้อ
นอนเด้อ มีแต่คนนอน
ฮะ
มีแต่คนนอน
มีแต่คนนอน
เออ
อันนอนหลับตาซะลูก หลับตา
ปิดประตู
ปิดประตูบ่ เอ๊ะ กึบ มาเบิ่งทางไอ้แว็กบาดนี่ โดยเก่งอีหลีไอ้แว็ก ฮะ เอาไผสิมาสิดิ อัน ไอ้แว็กได้ซะ ไอ้แว็กได้ซะลูก
เต้ตื่น
ฮะ
เต้
เต้ตื่น เออ เต้ตื่นแล้ว สบายดีปะลุงไหมบาดนี่
สบายดีปะลุง
โดยเก่ง ไอ้แว็กก็มาสบายดีปะลุงนำน้องนะ เออ บ่คำสบายดีหลายเถื่อเลยไอ้แว็ก อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เขานอนมานี่ลูกสิหาเด้อ โดย
มีแต่คนนอน
ฮะ
มีแต่คนนอน
มีแต่คนนอน
เออ
คนบ่ดีนะ
เออ คนนอน
แม่นบ่คนเจ้าน่ะ
แม่น
ลุงว่าหมูได้อลุงว่า
นอนแม่
ฮะ
นอน
นอน
ปิดประตู
แก๊กก๊อกก๊อก
ปิดแม่
เอาปิดแล้วฮะ โดย
ปิด
ใส่ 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 หยังอะนะ ฮะ
เบิ่งแม่สิ
ฮะ
นั่
น ขาดแล้วนั่น นั่น เสร็จบาดนี้ ฮือ ฮือ เจ้า
ขาดของอ้ายแว็ก
แน่ ของอ้ายแว็กขาดแล้วบาดนี้
อ้ายแว็กผู้เอาควรหมู่
กินนำกันลูก
อ้ายแว็ก
หือ
สบายดีป้าลุงนะแม่ ทำหาย
สบายดีแล้ว แล้ว
สบายดีป้าลุง
โอ้ เก่ง
สบายดีป้าน้อง
เออ เอ้า ไห้แล้วบาดนี้ มาใส่เฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือน เอา เฮ็ดเฮือนป้าลุงเบิ่งดูลูก
เฮ็ดเฮือนคือหมู่
ฮะ
อ้ายแว็กกูเฮ็ด อ้ายแว็กกูบ่เฮ็ด อันตราย
มาไว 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 อันเฮ็ดเฮือนดู ไผสิเฮ็ดเฮือนงาม เฮ็ดดูลูก เฮ็ดดูฮะ
อ้ายแว็กเอามาใกล้
อย่ากัดลูก อย่ากัด มันเปื้อนนะ
สิได้ผ่านโตไปนะ สบายดีพี่น้อง ที่แม่แฮงสารพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เกียมสิเกียมให้พ่อใหญ่โฮเป่าปุ๋ยเนาะ อยู่หลัก 35 พี่น้องเอ้ย
ไปกับบ่าวใจบ่
เพิ่นไปกับบ่าวใจพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้ จอมซนพี่น้องสองคนอ้ายน้อง โอ้ เอาล้มซะเด้อ ล้มซะเด้อ พูด พูด เออ น้อยว่าซั่น มันเบิดแล้วลูก
วันเกิดอ้ายแว็กให้น้องเต้อันเป่าเค้กนั่นอยู่บ่ลูก ไปเป่าเค้ก
อาเต้ อาเต้ เต้เอ้ย ฟังลุงสิถามหน่อยไว้ วันเกิดอ้ายแว็ก บ่หำสิเป่าเค้กนำอ้ายแว็กอยู่บ่ เป่าอยู่บ่ ฮะ ฮะ
วันเกิดไผ
วันเกิดอ้ายแว็ก บ่หำสิเป่าเค้กนำอ้ายแว็กอยู่บ่ ฮะ
วันเกิดอ้ายแว็ก
โดย โดย บ่หำไปเป่าเค้กนำอ้ายแว็กเด้อ อ้ายแว็กสิให้น้องเป่านำอยู่บ่ลูก
เอาขวงก่อน
ฮะ
เอาขวงก่อน
บ่ลูก อ้ายแว็กสิให้น้องอาเต้เป่านำอยู่บ่เค้กนะ เออ เออ มันสิแตกลูก มันสิแตก บ่เล่นลูกอันนี้ ผีกะถืออยู่ไส ไป ไป พาลูกไปเบิ่งหน่อยไป พาลูกไปเบิ่งหน่อยไป ไป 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 อยู่ไส อยู่ไสนี่ อันนี้ ผู้ไปนำไอ้แม็ก ผู้ไป ในไสลูก ให้ลุงพาเบิ่งในไสผีกะถือนะ ไส ในไส ในไส ในไส
ถ้าเบิ่งมันเด้อ
ในไส
มันแล่นออกมาตาเฮือนของเฮา
ฮะ มันเป็นโตนั่นได้ บอกลุงดูฮะลูก
มันเป็นโตกะถือ
ฮะ มันเป็นโตนั่นได้ลูก
ผีกะถือนั่น
ฮะ โอ้ย
มันตุ๊กตาผี
ฮะ
ตุ๊กตาผี
ตุ๊กซ่างเว้าแท้บาดนี้ ฮั่น อย่าดื้อเด้อบัดนี้เด้อ เห็นบ่ลูก
มันกินคนตัวตัวตัว
บ่ อ๋อ ผีกะถือ อยู่ไส อยู่ไส ไป สิไปเบิ่งดูปะ ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งว่ามันออกมาจากไส พาลูกไปเบิ่งดูลูก
มันกินตัว
ฮะ
ตัว ตัว แกมันกินตา คนตาหนู
ผีกะถือ พี่น้องเอ้ย บางครั้งเห็นผีกะถือบ่
เออ
โดย
ด่าผีกะถือ
ฮะ
บ่อนกะไปดีหนู
เอา เขาลี่ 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 อย่ามันเห็น เขาลี่ เขาลี่ลูก เขาลี่
ดีลูกตำหมู
ฮะ
ดีนี่นำ
เออ เออ ลงนี่ ลงอยู่ในแก๊สน่ะ ลี่มัน ลี่มัน
มาลี่
บ่ ลุงบ่ย้าน ลุงใหญ่เลย ลุงบ่ได้ดื้อ หึ
ลุง
ไส ลุงไส ลุงไส
ไม่ดี
ดีอยู่ไส
เขาหวน
เออ นั่งลง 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 งาน บักหำเอามาเละ มาเละ จังผีกะถือมาหาน่ะ หึ อย่า โอ้ มาเร็ว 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 บ่มีดอกลูก บ่มีผีมีสางดอกลูกเอ้ย
ขายของดีกว่า
เออ ขายของดีกว่า ขายโลดลูก
ขายของเท่าใด
มา มาให้ลุงมา ให้ลุงสิซื้อ เอามา สีบัวนี่ ให้ลุงซื้อสีบัวนี่ ใบเท่าใด ใบจักบาท ใบจักพันลูก
4,000
4,000 โอ้ 4,000 เออ 10 บาท สองอย่าง 10 บาทบ่
10 บาท
โดย อันนี้สัก
ติด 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 เด้
ฮะ
ไป
อันใด
เอามา
เอา
เอาคืนมา
เอาคืนก็เอาคืนแหละ ลุงบ่มีเงินให้
ถูกเท่าใด
ฮะ
ถูกเท่าใด
ซื้อเท่าใด สีอันนี้ เอาตัวนี้บัดนี้ อันจักพันอันนี้ อันจักพันมาครับ
79
ฮะ
79
โอ้ 79 พี่น้องเอ้ย 79 จัดไปเลยเด้อพี่น้อง วันที่ 1 พี่น้อง อาเต้บอกเลข
เอาเงิน
อ้าว เอาใส่
บ๊ายบาย
เออ ขอบใจเด้อ บอกป้าลุงดู เลขสิออกหยัง
เลขออกงู
ฮะ
เลขออกงู
เลขออกงู แม่นบ่ แม่นคักบ่ เลขออกงูน่ะ เลขงูพี่น้องเพิ่นว่า 3272 จัดไปเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ในไสบ่มีดอกลูกเอ้ย บ่มี
มี ไป
ฮะ
หมูไม่ไป หมูไม่ไป
ฮะ
หมูไม่ลุงเบนเข้าไป
ไปไส
หมูให้ลุงเบนเข้าหมูนะ
เผาหยังลูก เผาหยัง
เอา ไปไสบัดนี้ ให้ลุงพาไปไส ไปย่างใส่ลุง ย่างก่อน ลุงย่างมานำหลัง ย่างก่อน
วางกระทูโด
ฮะ
ไปวางกระทูโด
โดย
กระทูกัดคอเต่าโล
มันบ่กัดดอก มันลุงใหญ่แล้ว สิกัดเฮ็ดหยัง ได้ บักหำเห็นบ่กระสือน่ะ
มันยังมีปืนอยู่
บ่ บักหำเห็นอยู่ในไส
ตูมันบ่ มันบ่ถูกได้
โดย ฮะ พาพี่น้องสิมาถามเพิ่น
ผีของก็ยังไง
บักหำเห็น บักหำเห็นหม่องใดกับผีกระสือน่ะ มันมาหว่างใดฮะลูก
บ่เป็นดีก็มา
ฮะ
มันเล่นพุ่น เล่นไปไกลๆ พุ่น
บ่ มันบ่ได้เข้ามาในนี่บ่
มันกินได้เลยเอา
ฮะ
คนตาย มันมีตัว มันมีใจ
นั่นๆๆๆ เป็นหยังบาดนี้ ฮะ
มันเลือดมันจนออก มันกินตาย กินคนไม่มีใจได้
เอ้ย พากันเห็นกระสือพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า แล่นฮูลาตาตีไปหาลุง บักหำเล่นอยู่นี่เด้อ ก็แล้วมาเล่นในเด้อ ย่าน คันย่านเด้อ เด้อ พาเขาเล่นในลูกวันนี้ปะ เข้าเมือบัดนี้ เข้าเมือ แม่นหยัง
หิว
บักหำหิวหยังบัด บักหำหิวหยังซะ
หิว
ฮะ บอกลุง ไปย่าง ลุงสิพาไปนี่ ย่าง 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 หิวอีหนังว่าซั่น
ป้ากระเตื้อกระเตื้อมันจะเกิดกันนอกเหนือ
ไม่แบกเอา
สิไปไสบาดนี้ นั่น บ่เอา โน โน บ่ย่านกระถือบ่
บ่ย่าน
นั่น บ่ย่านนะบาดนี้
หมูต้องเตะมันโดด
ฮะ
หมูต้องเตะมัน
เตะ โดด เตะกระสือนะ
เออ
ว้าย ซ่างว่าแท้ คือเก่งแท้
เก่ง
โอ้ย เก่ง
หมูได้แล้ว
นั่น
หมูทำกันบ่
โอ้ย พี่น้องเพิ่นอยากเฮียงยืนกับลุงพี่น้อง ส่ำกันบ่เพิ่นว่า โดย โดย บ่กินก็อย่าลูก ยังเป็นหวัดอยู่ลูกเอ้ย มื้อเช้าบักหำก็เบิดแล้วถุงหนึ่งลูก บ่กินบักหำเต้ก็บ่กินลูก มันเย็นน่ะนะ ย่านกระถือมา
กิน
มันเย็น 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 บ่กินก็อย่า ลุงบอกนะ บอกฟังความลุงแน่ เออ เก่ง เก่ง อาเต้ก็บอกฟังความ เยี่ยม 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 โอ้ย ดึงส่งละบาดนี้ ฮะ
มาบ่
ห้วย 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 จะดึงส่งลุงบ่
มาเบิ่งหมู่
เบิ่งเฮ็ดหยัง
บ่
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ได้ผู้ละอันเลย ได้ผู้ละอันแล้วบาดนี้ สบายดีป้าลุงเร็วๆ ได้กินแล้ว สบายดีป้าลุงไว้ลูกเอ้ย ไผสิสบายดีงาม ให้แบกเมือบ่บาดนี้ ให้แบกเมือบ่
ด้านเปื้อนอยู่ในฮ้าน
เออ มันด้านเปื้อน เออ เออ ฮ้านมาหำมาแล้ว เปื้อนเบิดแล้วฮ้านมาหำน่ะ ไปกินใส่ฮ้านเด้อ พี่น้อง มาก็สมมาพาควร ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้อยู่ดีเป็นสุข เบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว ทางต่างประเทศทุกๆจังหวัดในไทย ทุกๆแขวงในลาว กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
ไอ้เบส
สวัสดีพี่น้อง